สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับมาเริ่มที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับและเริ่มถ่ายทอดสดนะครับทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับมีถ่ายทอด ทำการแข่งขันนะครับทั้งหมด สี่ ชั่วโมงเต็มเลยนะครับเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยโดยประมาณเลยนะครับแต่ว่าทางช่องแปดจะเริ่มถ่ายทอดสด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางมุมสังเวียนก็จะมาอัปเดต เรท มวยดีวิถีไทยนะครับเฉพาะช่วงถ่ายทอดสดช่องยี่ช่องแปดนะครับกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดเท่านั้นนะครับเริ่มเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มาหนึ่งร้อยสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับขออภัยนะครับมวยดีวิถีไทยนะครับจะ ชั่งน้ำหนักตั้งแต่ช่วงช่วงค่ำของวันเสาร์นะครับเริ่มชั่ง ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่าสี่ทุ่มของวันเสาร์นะครับก็แล้วมาทำการชกกันนะครับวันอาทิตย์นะครับชั่งน้ำหนักของมวยดีวิถีไทยก็จะชั่งตอนสี่ทุ่มของวันเสาร์นะครับ ทั้งคู่นะครับมาหนึ่งร้อยสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูลอยๆกว่านะครับเรทยังไม่เปิดนะครับณตอนนี้นะครับช่วงเช้าเรทยังไม่เปิดนะครับมีเปิดมาแค่ ช่องเดียวนะครับคือมวยไทยเจ็ดสีนะครับ มวยดีวิถีไทยยังไม่เปิดนะครับแฟนมวยก็สามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยช่วงที่เปิดแล้วนะครับที่เพจ Facebook มุมสังเวียนได้นะครับช่วงนี้เรทยังไม่เปิดนะครับคุณนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับมาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่จะชกอยู่แถบกลุ่มพลังใหม่ทางด้านฝ่ายแดง วี ไอ พี จะเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึก มวยดีวิถีไทยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้สั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับเรทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ผู้มาเยือนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นดูว่าใหญ่ยาวกว่าครับ คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือชนะสิทธิ์แกงกรูมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลปะไทยสากุลรัตนพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เมื่อเมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะสิทธิ์มา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ลดจุดสี่ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลปะไทยมา หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายแดงจะดูลอยกว่านะครับเลทจะไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชนะสิทธิ์แกงกระรูมวยไทยนะครับดูว่าหนุ่มสดห้าวกว่านะครับแล้วก็ใหญ่ยาวกว่าด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่อายุแตะเลขสามไปแล้วนะครับดูว่าการยืนระยะน่าจะเป็นรองครับชอบไปที่ฝ่ายแดงชนะศึกแกงการูมวยไทยเลทยังไม่เปิดครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกทางด้านฝ่ายแดงคือสายนครนายกหนุ่มสารยาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวัชรพลสอพุนสวัสดิ์พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงสายนครมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า ลด สามจุดห้า นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวัชรพลมา หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสายนครจะดูสูงกว่าลอยกว่านะครับอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับมวยดีวิถีไทยนี่จะทำการชั่งน้ำหนักตั้งแต่ช่วงค่ำของวันเสาร์นะครับทางด้านสายนครลดน้ำหนักเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าชั่งตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์นะครับทำให้มีเวลาพักเยอะนะครับเพราะว่าได้มีเวลาพักข้ามคืนนะครับไม่น่าจะมีผลกับ มาน้ำหนักเยอะนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับใหญ่ยาวกว่านะครับวันนี้หนุ่มสดแล้วก็ใหญ่ยาวกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะรุ่นพี่ไปได้นะครับคู่ที่สามก็เลทยังไม่เปิดชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสายนครนายกหนุ่มสารยาครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือปันมงคล ซี เอ็ม เอ Academy นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิวัฒน์สสมนึกพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงปันมงคลมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินอภิวัฒน์มา หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับปานมงคลจะดูลอยๆกว่าเลทยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชื่อมวยกระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเวทพิกัดก็ดูใหญ่กว่าประมาณหนึ่งกิโลด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิวัฒน์สสมนึกครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งเลทยังไม่เปิดทุกคู่ทุกคู่นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเหนือธรณีพูดประชาชื่นใหญ่ยาวกว่าครับคู่ที่สองก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชนะสิทธิ์แกงกระรูมวยไทยนะครับหนุ่มสดห้าวและใหญ่ยาวกว่าอีกหนึ่งคู่นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงสายนครนายกหนุ่มสารยานะครับดูว่าใหญ่ยาวอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับหนุ่มหนุ่มสดกว่าด้วยนะครับและคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิวัฒน์สสมนึกกระดูกดูดีกว่าครับและสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่ คู่ที่สี่นี่เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิอภิวัฒน์สสมนึกครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คืออเล็กจอมยุทธมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรานะครับหรือว่าธนูธนูเงินเกียรติชัชนันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่มาหนึ่งร้อยสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับอ๋อดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูลอยกว่านิดหน่อยนะครับอเล็กจะดูลอยกว่านิดๆนะครับฝ่ายแดงอเล็กนี่เป็นนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ ยอดยุทธมวยไทยนะครับที่สุราษฎร์นะครับพอมีรายการก็จะขึ้นมาเก็บตัวที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับอยู่ในอยู่ในความดูแลของเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินนะครับเป็นมวยขวาพันดุนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกเจาะยางรุนแรงนะครับวงใน ล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระแลกกาสวนนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีนะครับที่ราชดำเนินมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิวัฒน์เป็นนายชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณนะครับมีคุณแชมป์สจารุวรรณดูแลนะครับแล้วก็มีมวยหูเจี๊ยบรามอินทราให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยวงในไล่แขนขวางหน้าปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับล่าสุดนี้ย้ำแค้นชนะคะแนนจอมโหดเล็กนุ้ยสื่อมุมเมืองที่เวทีราชดำเนินมานะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดนี้ใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ เรทนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับอเล็กมวยจากประเทศฝรั่งเศสนะครับฝ่ายแดงเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับเปิดมาตอนชั่งเสร็จใหม่ๆนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงอเล็กเป็นต่อ ห้าสี่ คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรานะครับดูว่า เวทพิกัดปล่อยๆดูใหญ่กว่านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับส่วนอเล็กนี่ล่าสุดชกไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยปอนด์เท่านั้นเองนะครับดูว่าเวทพิกัดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับและบรรยากาศก็ไม่เป็นรองนะครับวันนี้น่าจะมีทีมงานของมวยหูเจี๊ยบรามอินทราขึ้นถอดมงคลนะครับแล้วก็คำหน้าเสือที่มุมดูว่าบรรยากาศก็ไม่เป็นรองด้วยนะครับก็เน้นแนะนำให้ลองแล้วก็เน้นซื้อขายนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงอเล็กยอดยุทธมวยไทยเป็นต่อ ห้าสี่ คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราแล้วก็ซื้อขายครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับทางหน้าฝ่ายแดงก็คือยอดกันช้างนครศรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับคีเรียนผู้พันม่วงพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดกันมาหนึ่งร้อยสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับคีเรียนมา หนึ่งร้อยสองจุดหก ลดจุดหกความสูงความยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับฝ่ายแดงยอดกันนี้เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์นะครับที่นครศรีนะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นะครับดูแลและก็มีเสียช้างนครศรีให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมนะครับสัดแข้งต่อยหมัดไล่แขนปั้มตีแทงยัดไส้แรงบูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็ชนะหนึ่งแล้วก็สรุปแพ้ไปสองไฟนะครับล่าสุดก็แพ้อเล็กยอดจุดมวยไทยที่เวทีราชดำเนินมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับคีเรียนเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับดาร์บี้ไฟเมืองนครศรีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนครศรีธรรมราชนะครับมีคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นดูแลนะครับพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งฟอร์มสดเลยนะครับสามไฟหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนจิรวัตรสราชภูมิที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส มานะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับ แต่ว่าเรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับดูว่าช่วงหลังนะครับผ่าน มวยดีๆของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกันช้างนครศรีครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือมังกรทองเพชรเกตเพชรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลังบุญแอสสันป่าตองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่า ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับบีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในไล่แขนของคอกดตีเด้งตีแข็งแกร่งนะครับหมัดศอกรุนแรงหน้าเสือก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับเพราะว่าเป็นมวยสายทีมงานคนจัดนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินที่เวทีช่องเจ็ดนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลังบุญเป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วอสันใต้ที่เชียงใหม่นะครับมีเซอสันปาตองให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทกบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงขวางหน้าปั้มตีรุนแรงหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟนะครับล่าสุดชนะคะแนนซาเวียสอเดชพันธ์ที่ราชดำเนินมานะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดใกล้เคียงกันนะครับชนะคนละสองสะดุดแพ้คนละหนึ่งไฟนะครับพอพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเมษายนปีหกห้า สองปีที่ผ่านมานะครับที่ศึกพลังใหม่นะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับมังกรทองเคยเอาชนะคะแนนทางด้านฝ่ายน้ำเงินพลังบุญมาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซึ่งต้องบอกว่าต่อยในบ้านของทางด้านฝ่ายแดงนะครับ เลทหลังชั่งนะครับไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับคนเคยชนะมาจากบ้านเจ้าถิ่นมังกรทองเป็นต่อในราคาห้าต่อสี่นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศหน้าเสือดูดีกว่านะครับสถิติก็ดูดีกว่าด้วยเพราะว่าเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองเป็นต่อห้าสี่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือไม้สั่งคำซอยยิ่งเจริญการช่างส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับไม้สั่งคำมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองและจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินราชเดชมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูลอยๆกว่าฝ่ายแดงไม้สังคำนี่เป็นนักชกจากแม่ฮ่องสอนนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่สามที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีกิ่งกิ่งไผ่ขอศักดิ์ลำพูนนะครับลุงเพชรเพชรเจริญนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับแล้วก็มีทางด้านปาลฮาเล่นะครับสากลชายชิมพีให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มสดด้วยนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับก็ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่หนึ่งเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่ศึกวันลุมพินีมานะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟและเป็นการชนะน็อกถึงสองไฟเลยนะครับนั่นหมายความว่าทางด้านฝ่ายแดงไม้สังคำนี่เป็นประเภทหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับราชเดชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ ที เอ็น มวยไทยนะครับมีนกน้อย ที เอ็น มวยไทยนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับก็หลักเหลี่ยมฝีไม้ลายมืออยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นที่เวทีราชดำเนินมานะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ายังไม่แพ้ใครในสามไฟหลังสุดนะครับเรทก็เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับไม้สั่งคำสอยิ่งเจริญการช่างเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด นะครับ ต้นๆอยู่อาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับไม้สั่งคำสอยิ่งเจริญการช่างลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้นะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูว่าจังหวะฝีไม้ลายมือหลักเหลี่ยมอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับวันนี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับดูว่าอาวุธดูรวดเร็วกว่านะครับจังหวะฝีไม้ลายมือหลักเหลี่ยมดูได้เปรียบด้วยและอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนเพราะวันนี้ดูได้เปรียบสรีระส่วนสูงด้วยนะครับแต่ว่าต้องรอให้ผ่านสามยกไปก่อนนะครับเลทนะครับหลังช่างเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด นะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยลุ้นไปปลายนะครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งเลทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับฝีไม้ลายมือดูได้เปรียบนะครับแต่ผมชอบอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทาครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่ามีเจี๊ยบรามอินทามากำกับหน้าเสือบรรยากาศไม่เป็นรองครับและที่สำคัญเวทพิกัดดูใหญ่กว่าด้วยอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทาคู่ที่สองเลทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงยอดกันช้างนครศรีคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกันช้างนครศรีดูว่าช่วงหลังผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่าครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกชอบไปที่เลทเปิด ห้าสี่ ที่ฝ่ายแดงมังกรทองเพชรเกียรติเพชรคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรเจ้าบ้านเจ้าถิ่นสถิติก็ดูดีกว่าเพราะว่าเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งชอบไปที่ฝ่ายแดงมังกรทองเพชรเกียรติเพชรคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิด สิบเอ็ดแปด อยู่ที่ฝ่ายแดงไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกหนักแรงครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับราชเดช ทีเอ็นมวยไทยนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมฝีไม้ลายมือดูได้เปรียบและดูยาวกว่าด้วยอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับแต่ต้องให้ผ่านสามยกไปก่อนนะครับเลทเปิด สิบเอ็ดแปด อยู่ที่ฝ่ายแดงไม้สังคำอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินราชเดช ทีเอ็นมวยไทยลุ้นไปปลายครับและสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้ชอบไปที่คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงมังกรทองเพชรเกียรติเพชรครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้มวยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มวยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ